สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับผมกับช่องวัยรุ่นกำลังสร้างตัวนะครับ กับสวนป่าสร้างตัว ตื่นเช้ามาก็ ต้องหากาแฟกินก่อนนะครับผม หากาแฟกินก่อนนะ มีอะไรบ้างเอ่ย แป๊บหนึ่งนะครับ มีคนจะไปตลาดนัด พอดีมี เอฟ ซี คนหนึ่งถามว่า เอ๊ะ โลกสองใบของ วัยรุ่นสร้างตัว <coughs> เป็นแบบไหนนะ ก็เลยอ่ะ วันนี้จะลองมา รีวิว ชีวิตนะครับผมตอนเช้า กลับต่างจังหวัด ตอนอยู่กรุงเทพก็ทำงาน ออฟฟิศแล้วก็ มาผ่อนคลาย โอ้ เสียงมอไซค์ สัมผัสครับ <coughs> กาแฟตัวนี้จะเป็นของ เนสกาแฟนะครับ แต่มันไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ เดี๋ยวจะเพิ่มเพิ่มช็อตนะครับ มี เนสกาแฟกับอะไรข้าวช่อง ทัชชิโบเอาทัชชิโบด้วย สองช้อนพอ ชีวิตบ้านๆนะครับผมกับผู้ชายบ้านๆ เดี๋ยวน้ำ กาแฟ เพิ่มสองช้อนนะครับ เพิ่มช็อตหน่อย กาแฟตอนเช้าก็ต้องคู่กับขนมปังนะครับ สักหน่อย จะได้มีอะไรรองท้อง ไม่ได้เฟกนะครับ แต่เมคขึ้นมา ประมาณนี้ครับผม นี่คือเมนูของสวนป่าสร้างตัว ตอนเช้าๆนะฮะ ไม่เช้ามากประมาณ แปดเก้าโมง เช้าๆหรือสายๆอาจจะสายของของบางคนนะครับ แต่สำหรับผมก็ กลางๆ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่า ต้องมาบางครั้งต้องมาพักผ่อนครับผม เพราะว่าเราทำงานหนักแล้ว แต่ละวัน โอ้โห สู้งานกัน สุดฤทธิ์สุดเดช มาต่างจังหวัดก็ ใช้เวลาว่างพักผ่อนทำให้เหมือนแบบเราไปเที่ยวอะไรประมาณนี้ แต่ก็ ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆนะ เดี๋ยวผมต้องไป ดูสวนป่า สร้างตัวของผมอีก แล้วก็ดูสวนไผ่นะครับผม เมนูวันนี้ของสวนป่าสร้างตัวของเรานะฮะ ก็ง่ายๆเลย ไข่ลวกสองใบนะครับ ขนม ขนมปัง ครับผมประมาณนี้ มาเริ่มกันเลย อะไรก่อนดี พริกไทยนะฮะพริกไทยพริกไทย ห่วย พริกไทยก็แบบ บ้านเลย ไม่ได้ค่าโฆษณานะซอสแม็กกี้ ซอสแม็กกี้เหยาะเข้าไปครับผม นี่เลย ชอบเค็มก็ เค็มนะ ใส่เยอะหน่อย ส่วนขนมปังก็ ปิ้งปกติ นะครับถ้ามีเนยก็ใส่เนย โอ้โหทำมันเหมือนฝรั่งเลย ต้องกินอาหารเบาๆก่อนครับตอนเช้า อืม อืม ลองชิม ว้าว เราจะกินยังไงครับเนี่ย ว้าว ลองดูนะครับเพื่อนๆ เมนูนี้เพิ่มพลังได้ สำหรับท่านชายเลย ตั้งชื่อเป็นเมนูอะไรดี เมนูโลกสองใบ อืม อืม แมงวันก็เยอะ ทานคู่กับกาแฟตอนเช้าครับ แนะนำเพื่อนๆเลยลองทำดูนะครับผมสำหรับท่านสุภาพบุรุษ รับรองว่า ว้าวแน่นอน โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอลงคลิปไว้ก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่กับ เมนู ของสวนป่าสร้างตัวกับช่องวัยรุ่นกำลังสร้างตัวนะครับผม เมนูว่าเอ่อ ดูว่าเมนูหน้า จะเป็นเมนูอะไรนะครับผม ของช่อง สวนป่าสร้างตัวของเราสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ